เฮ้ย เดี๋ยวนะทุกคนครับ มีซันตาคลอสตรงนี้ นี่มันเทศกาลอะไรกันครับทุกคนครับ ดูการตกแต่งของหาด เอาละครับก็สวัสดีทุกคนนะฮะวันนี้ก็อยู่เกม Hotel Hideaway ครั้งหนึ่งนะฮะต้องบอกกันเลยว่าตอนนี้เนี่ยก็อยู่กับเทศกาลวันคริสต์มาสนะฮะก็คือหน้าหนาวนั่นเองต้องบอกอย่างนี้นะฮะทุกคนครับปกติเนี่ยวันคริสต์มาสเนี่ยแบบว่าผมจะเปิดตัวที่ล็อบบี้โอเอซิสนะฮะแต่ผมบอกเลยว่าทะเลนี่คือแบบว่าหาดของเรานี่คือแบบตกแต่งดีมากๆเลยนะฮะทุกคนครับตรงนี้นะครับมีซันตาคลอสด้วยนะครับแบบว่าดุกดิกเลื่อนไปเลื่อนมาได้ด้วยนะครับเห็นไหมนี่ครับตรงนี้นี่ฮะทุกคนเห็นไหมครับดุกดิกได้ด้วยนะฮะดูดิโอ้โหส่วนข้างล่างนะฮะตรงนี้มีเป็นปลาตรงนี้ด้วยนะฮะสามารถมานั่งได้ด้วยเฮ้ยพี่ชายนั่งด้วยได้ไหมอ่ะพี่ชายไม่สนใจผมเลยอ่ะทุกคนดูดิเขาไม่สนใจผมเลยอ่ะเอ้ยแต่ผมชอบเลยว่าการตกแต่งนะแบบอันนี้น่าจะเป็นต้นกล้วยแน่ๆเฮ้ยตรงนี้เราสามารถลงไปได้ไหมเอ้ยลงไปได้ด้วยทุกคนดูดิอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยลึกมาก <laughs> ลึกมากทุกคนลึกมากลึกมากลงไปได้ลึกมากลงน้ำได้ <laughs> เฮ้ยมันลงได้ขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ยแบบว่าเกินคาดนะฮะตรงนี้ก็สามารถขึ้นมานอนได้นะฮะทุกคนนี่สามารถแบบว่านอนมาอาบแดดได้ด้วยนี่ครับโอ้โหตรงนี้ก็มีแบบเต้นกำลังสไตล์ตรงนี้นะฮะโอ้โหชิลมากนี่ครับตรงนี้ก็สามารถมานอนได้ด้วยพี่ชายเอ้ยพี่ชายลุกทำไมอ่ะจะนอนด้วยซะหน่อยเอ้ยตรงนี้ก็สามารถนอนได้ด้วยนะครับ บรรยากาศดีนี่ครับตอนเราเดินนี่เอ้ยทำไมคนนี้เขามีรอยเท้าอ่ะเฮ้ยเอ้ยทำไมคนนี้เขามีรอยเท้าด้วยอ่ะเอ้ยผมพลาดอะไรไปหรือเปล่าเนี่ยจะเหมือนมุมเปเมื่อกี้มากนะครับแต่มุมนี้ผมบอกเลยว่าเราสามารถนอนได้นะครับแม่สาวน้อยนอนด้วยได้ไหมฮะอุ้ยผมไปไหนนะนอนกับแม่สาวน้อยก่อนแชวบอุ้ยนอนไม่ทันตรงนี้สามารถนอนได้ด้วยนะครับน่ารักมากๆอุ้ยผมต้องบอกเลยว่าปกติเนี่ยคริสต์มาสนะครับหาดเนี่ยจะมีแบบว่าตรงกลางตรงนี้นะครับตรงกลางตรงนี้นี่บอกเลยว่าจะเป็นแบบว่าเป็นลานสเก็ตอะไรให้แบบว่าสามารถเล่นได้แต่ปีนี้นี่คือแบบออกมาแนวฉีกนะฮะฉีกมากๆนะครับคือปีนี้แบบว่าตรงนั้นหายไปเลยแล้วผมสังเกตนะว่าเป็นวันคริสต์มาสใช่ไหมรู้สึกว่าคริสต์มาสเนี่ยแบบว่าจะไม่ค่อยมีหิมะเท่าไหร่หิมะจะแบบตกบางๆมากนะฮะปกติหิมะจะแบบว่าปกคลุมมากๆนะฮะโอเคนะฮะต่อไปมุมต่อไปมุมนี้อุ้ยมุมนี้ก็จัดสวยนะมีแบบว่าเป็นรถของแบบว่าซันตาคลอสด้วยนะฮะรถส่งของขวัญตรงนี้มีเฮ้ยนกแก้วมาคอทุกคนมีนกแก้วด้วยนะฮะเฮ้ยทำดีมีต้นกล้วยด้วยต้นกล้วยก็มีนะฮะโอเคมีประมาณนี้ผมว่านะครับหาดมีประมาณนี้ต่อไปเราไปล็อบบี้โอเอซิสกันนะครับไปเรามาดูกันว่าจะมีใครตกเครื่องหรือเปล่านะฮะมาโอ้โหไปละ9คนแล้วฮะตอนนี้ จะมีอีก10คนไหมมีผีบอนี่ไม่มีผีครับโอเคต่อไปล็อบบี้โอเอซิสนะครับผมบอกเลยว่าอลังการเวอร์แน่ๆนี่ไงทุกคนธีมอะไรกันครับทุกคนคะมันคือธีมอะไรกันคือปกติผมต้องบอกเลยว่าคริสต์มาสจะไม่เป็นแบบนี้นะครับนี่ฮะที่ขาดไปไม่ได้เลยคือรถเข็นของเทศกาลนั่นเองแต่เดี๋ยวเราค่อยดูกันนะฮะเราค่อยดูกัน เรามาดูแบบว่าการตกแต่งรอบๆก่อนนะครับ หลักๆเลยนะฮะต้นกล้วยก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะฮะหน้าล็อบบี้ก็คือแบบว่าเหมือนเดิมเลยหน้าล็อบบี้ก็คือว่ามีตกแต่งเป็นแบบว่าเป็นใบไม้แห้งข้างบนนะฮะเป็นแบบว่าอารมณ์เหมือนกระท่อมกระท่อมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมาเดี๋ยวดูต่ออุ้ยผมชอบไฟตรงนี้มากเลยอะตกแต่งไฟผมหวังว่าไฟน่าจะมีขายนะฮะเนี่ยฮะตรงนี้เอ้ยเดี๋ยวนะ มันไม่ใช่ต้นคริสต์มาสแล้วนะเนี่ยมันคือคริสต์มาสใบตองหรือเปล่านะฮะใบตองต้นกล้วยเต็มเลยนะฮะอุ้ยตรงนี้มีแบบว่าเป็นซุ้มด้วยนะครับอ๋อตรงนี้เป็นซุ้มด้วยเฮ้ยผมว่าปีนี้นี่ออกมาแบบว่าแนวฉีกอะมันเหมือนแบบฤดูหนาวที่แบบหนาวไม่สุดอะคือปกติมันต้องปกคลุมไปด้วยหิมะนะเอาจริงๆสวยมากใช่สวยมากๆเลยฮะเฮ้ยแต่ก็แอบแบบว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะเพราะว่าตกแต่งอะไรไปเยอะมากๆนะครับโอเคนะครับโอเคเพื่อไม่เสียเวลาเนาะเรามาดูกันเลยดีกว่าว่ามีของอะไรเข้ามาบ้างนะฮะเดี๋ยวอย่างแรกผมขอดูข้อความก่อนละกันว่ามีอะไรเข้ามาบ้างเนาะมาข้อความนะฮะอ๋อตอนนี้นะครับเดือนนี้นะครับจะมีเซตนักเต้นบัลเล่ดาวเด่นนะครับจะอยู่ใน spin นั่นเองนะครับก็ออกวันที่5ธันวาคมผมลงคลิปนี้ไปก็น่าจะยังไม่ออกนะครับโอเคเอ้ยนี่ไงกระหน่ำรีไซเคิลตอนนี้มีรีไซเคิลเข้ามาใช่ไหมโอ้โหชุดเยอะมากทุกคนดูดิ5ดาว4ดาว3ดาวมาเยอะมากนะฮะมีแบบว่าบูของขวัญชุดแสงยั่วยวนของขวัญเซอร์ไพรส์ขั้นสุดยอดนะฮะโอ้โหอ่านไม่หมดจริงๆนะฮะให้น้องๆทุกคนมาอ่านกันดูแล้วก็ไปดูกันได้นะครับของก็จะออกวันที่3ธันวาคมนั่นเองนะครับมาดูกันได้นะนี่ครับทุกคนครับผมอยากจะบอกอย่างหนึ่งว่าเราสามารถหาเพชรได้ฟรีๆนะฮะโดยที่เราไม่ต้องเสียอะไรเลยนี่ผมรับไปแบบชิวๆนะฮะนี่ฮะก็คือตรงนี้นั่นเองจะมีแบบว่าเป็นเมนูเพิ่มมาตรงนี้นะฮะเราสามารถกดรับเพชรง่ายๆได้ฟรีๆมีโอกาสได้เพชรหลักหมื่นด้วยนะฮะทุกคนครับเห็นไหมฮะหลัก 10,000นะฮะได้มาฟรีๆเลยนะครับแต่ว่าขั้นตอนก็แบบว่ายากนิดนึงนะฮะแต่ผมบอกเลยว่าถ้าใครอยากรู้เดี๋ยวผมมาสอนโอเคประมาณนี้แต่วันนี้เราจะมารีวิวเทศกาลนะครับทุกคนครับนี่ครับทุกคนครับเข้าเดือนธันวานะครับแขกทุกท่านนะครับ1ธันวาเราจะมีฤดูกาลฤดูหนาวใน Hotel Hideaway มีเรื่องมาบ้างนะครับคือหาดทรายที่ชายหาดเริ่มขยายกว้างจนทะลักเข้าที่ล็อบบี้เฮอร์แมนบนเรื่องนี้ไม่หยุดเราคงไม่ต้องย้ำคำพูดเขาเนาะคงต้องใช้เวลาสักพักกว่าจะกวาดทรายออกหมดปีนี้เราจัดคริสต์มาสแบบอ๋อ โอเคผมเข้าใจละก็คือปีนี้คือแบบว่าคริสต์มาสจะชีออกไปนะฮะคริสต์มาสจะชีออกไปเหมือนการตกแต่งที่ผมแบบว่าผมสงสัยว่าทำไมมันต้องมีอย่างนี้นะฮะคือปีนี้ peak นะฮะดังนั้นก็คือประมาณนี้นะครับอ๋อนี่ไงไอเทมห้องเดือนธันวาคมนะฮะนี่ครับห้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเดือนนี้ผมสัญญากับน้องๆเลยว่าผมจะทำห้องนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะทำห้องให้ทุกคนเนาะโอเคสรุปแล้วนะครับปีนี้ก็เป็นปีที่แบบว่าคริสต์มาสหน้าร้อนงงอยู่เหมือนกันรู้สึกว่าจะมี season pass เข้ามาด้วยนะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้ของแบบว่าฤดูกาลต่างๆก็คือ season pass นั่นเองนะฮะนี่ครับมีประมาณนี้เลยนะฮะ349 บาทนะฮะประมาณนี้เลยนะฮะมาเติมกันได้นะครับแต่ถ้าใครแบบว่ายังไม่อยากเติมแบบว่าของไม่สวยอะพี่แบบว่าของมันจะสวยเหรออะไรเงี้ยเดี๋ยวรอมันดูไปก่อนนะครับก็คือรอของมัน spoil ไปก่อนละกันก็คือ spoil ก็คืออะไรนะฮะก็คือว่าเราแบบว่ารอดูของไปก่อนนะครับอย่างวันที่2คือวันนี้วันที่2ของเทศกาลใช่ไหม ของมันก็จะเปิดก็จะได้เป็นลังไม้ 1 อัน แล้วก็ 250 เพชรนะครับวันที่ 3 ก็จะเปิดให้ดูว่ามีอะไรวันที่ 4 ก็จะเปิดให้ดูว่ามีของอะไรบ้างนะครับก็จะค่อยๆ spoil ไปก็น้องๆก็อย่าเพิ่งรีบเติมก็ได้นะครับดูของก่อนว่าจะคุ้มหรือเปล่าจะชอบหรือเปล่าก็ค่อยว่ากันโอเคประมาณนี้ผมขออนุญาตเก็บก่อนละกันนะฮะมาต่อไปนะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือรถเข็นนั่นเองนะฮะมาคือต้องบอกก่อนว่าคริสต์มาสนี้ถ้าผมเปิดมาปั๊บนะครับผมจะเจอของที่โคตรแพงนะฮะแต่ปีนี้พีคหน่อยนะฮะแต่อาจจะอยู่หน้าต่อไปก็ได้นะครับผมขออนุญาตซื้อเลยกันนะครับสเปกเตอร์วันหยุดน่าเกลียดนะฮะก็คือราคา 8,000 ทองซื้อเลยแล้วกันนะฮะมา โอเคนะครับต่อไปเราไปดูด้านของหมวกแล้วกันเพราะว่าอย่างอื่นผมมีแล้วนะครับเอ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยชุดเขียวคาจีปีล่าสุดปีที่แล้วเข้ามาในรีไซเคิลนั่นเองแล้วได้ยากมากปีนี้เอามาลงขายซะงั้นแฮ่ไงเป็นงั้นนะต่อไปนะครับเราไปดูหมวกกันดีกว่านะครับหมวกอุ้ยผมรู้สึกปีที่แล้วนี่จะเข้ากระเป๋านะฮะปีนี้เข้ามาในร้านนะฮะอันนี้เหมือนกันนะครับเซตเดียวกับเขียวขจีเลยนะฮะปีที่แล้วก็เข้ารีไซเคิลนะครับปีนี้เอามาขายของโอเคนะฮะก็ง่ายดีนะครับโอเคต่อไปนะครับอ่ะต่อไปนะครับมวยรวบเดดร็อกนะฮะอันนี้ก็ 17,500 ทองนะครับผมซื้อเลยละกันเนาะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะฮะขออนุญาตซื้อเลยละกันนะฮะมาโอเคต่อไปเป็นเรื่องของกางเกงนะครับกางเกงผ้าคาดเอวประดับไฟนะครับผมซื้อเลยละกันนะฮะขออนุญาตซื้อเลยละกันแล้วก็ขายาวริมอะไรสักอย่างนะฮะอ่านไม่ถูกนะฮะมาขออนุญาตซื้อเลยละกันนะครับต่อไปนะครับเป็นถุงเท้าเฮ้ยถุงเท้าตัวนี้สวยถุงเท้าอบอุ่นในฤดูหนาว425เพชรนั่นเองนะครับต่อไปเป็นเรื่องของหน้ากากแล้วก็แบบว่าข้างหลังอะทุกคนเป็นปวงเป็นปีกนะครับผมก็ขออนุญาตซื้อเลยละกันนะฮะขนนกตื่นตานะฮะ2,400 เพชรนะครับซื้อเลยต่อไปไฟเทศกาลพันกันยุ่งโอ้โหพันจริงซื้อเลยนะครับ 1,350 เพชรนะครับมาต่อไปของมีประมาณนี้นะครับต่อไปนะครับไปดูส่วนของเมคอัพกันดีกว่านะครับคิ้วไม่มีแล้ว ตาก็ไม่มีจมูกก็อุ้ยนี่ไงจมูกน้ำแข็งกัดทุกคนผมเชื่อว่าทุกคนลองแบบว่ารอเนาะอันนี้ผมว่าทุกคนแม่งน่าจะรอกันนะครับก็มาซื้อกันได้นะครับโอเคปากเราก็ซื้อไปแล้วหูก็หูเอลฟ์นี่หูเอลฟ์ก็ของดีนะทุกคนมาซื้อกันด้วยนะแล้วก็อันนี้คืออะไรเนี่ยเคราเหรอเคราประดับซื้อเลยละกันโอเคประดับไฟด้วยนะฮะขออนุญาตซื้อเลยนะซื้อเลยนะครับส่วนสีผ่านไปก่อนเฟอร์นิเจอร์นะฮะอุ้ยนี่ไงผมเจอไฟละสรุปก็เอามาขายจริงๆด้วยนะฮะต่อไปเฮ้ยอันนี้คือไฟอะไรอ่ะไฟวันหยุดอุ้ยมันเปลี่ยนสีได้ด้วยทุกคนชอบอ่ะอันนี้ก็ต้นคริสต์มาสนะฮะต้นเล็ก250เพชรนะครับซื้อไปเลย พวกผนังก็ซื้อไปแล้วอันนี้เดี๋ยวค่อยซื้อแล้วกันเนาะ wallpaper flamingo flamingo ต่อไปเรื่องสีนะครับเรื่องสีผมขออนุญาตซื้อเลยแล้วกันเนาะสีมะเขือเทศเรื่องของผม750เพชรแล้วก็ซื้อไปเลยนะครับขอซื้อไปเลย400เพชรนะฮะ แล้วก็อันนี้สีประกายแสงอาทิตย์ซื้อไปเลยสีต้นเยื่อแข็งซื้อไปเลยเอ้าเดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมซื้อแล้วทำไมของมันไม่อ๋อหายแล้วโอเคต่อไปนะครับสีเขียว 18,000 ทองนะครับซื้อไปแล้วส่วนกรอบผมขอผ่านไปก่อน ส่วนเก่าขอผ่านไปก่อนนะโอเคต่อไปเราไปดูของกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรมาบ้างของตอนนี้โอ้นี่ไงทุกคนอายแชโดว์รับเทศกาลนี่ฮะแล้วก็สีดาวนะอันนี้ไม่มีชื่อนะครับเหมือนเขายังไม่ใส่ชื่อลงไปเนาะอ่ะของมีประมาณนี้แล้วก็ไปดูของที่ไปดู spin กันดีกว่านะครับส่วน spin เซตจิตวิญญาณวันหยุดนี่คือชุดที่แบบว่าชุดแบบว่าของเทศกาลนี้เลยนะครับแล้วก็เซตนักบัลเล่นะครับอันนี้ไงเนี่ยทุกคนนะที่จะออกวันที่5ธันวาคมนะเซตนักบัลเล่เนาะ4ดาวมี2ตัวนะครับต่อไปรีไซเคิลนะฮะรีไซเคิลมีอะไรเข้ามาอีกผมเข้ากับเทศกาลนะฮะ5ดาวแล้วก็ของขวัญเซอร์ไพรส์ขั้นสุดยอดนะฮะมีอะไรอีกแล้วก็ริมพันเท้าอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะคือไม่เจกไม่โทรมันไม่เห็นนะทุกคนเฟอร์นิเจอร์ตอนนี้เฟอร์นิเจอร์หรอว้าวนี่ไงชัดเจนเดี๋ยวเรามาเปิดกันนะฮะทุกคนครับแต่เป็นคลิปหน้าแล้วกันนะฮะคลิปนี้ขอพาทัวร์ก่อนนะฮะโอเคต่อไปนะครับเราไปที่ชายหาดเราไปแล้วเราไปควอฟิวชั่นกันดีกว่าว่าควอฟิวชั่นมีอะไรเข้ามานะครับควอฟิวชั่นตอนนี้เหมือนเดิมเลยนะฮะไม่ว่าจะเทศกาลไหนๆฤดูกาลไหนๆเขาก็ยังเหมือนเดิมนะฮะห้องควอฟิวชั่นเนี่ยผมก็อย่างชอบเลยนะฮะต่อไปนะครับห้องเวลวิทนะฮะห้องเวลวิทก็เหมือนเดิมนะฮะโอ้โห รีแลกซาเลียมนะฮะผมยังต้องเข้าไปดูรีแลกอีกไหมเนี่ยรีแลกไม่มีอะไรนะฮะผมเชื่อเลยสปาก็ไม่มีนะครับแต่ต้องบอกกันเลยว่าทุกเทศกาลของวันคริสต์มาสเนี่ยถนนซันเซ็ตต้องมีคริสต์มาสแต่เขาบอกว่าปีเนี้ยมันแหวกแนวไงจะมีไหมอย่าบอกนะว่าปีนี้ถนนซันเซ็ตเงียบปีนี้ถนนซันเซ็ตไม่มีคริสต์มาสนะครับทุกคนก็ แอบเสียใจนะเพราะว่าถนนซันเซ็ตเนี่ยเป็นที่ที่ผมแบบว่าโคตรชอบมายืนเลยฮะทุกคนครับแต่ปีนี้คือแบบพลาดนะฮะโอเคไม่เป็นไรครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับกับวันคริสต์มาสนะที่เพิ่งเข้ามาประมาณ2วันเนาะถ้าผมลงคลิปนี้ไปก็เป็นวันที่3นะฮะก็เดี๋ยวมีอะไรเนี่ยอัปเดตเข้ามาผมก็จะรีบมาบอกน้องๆทุกคนเลยนะครับก็ต้องขออภัยด้วยถ้าลงคลิปช้านะใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ Merry Christmas นะฮะจุ๊บหมวก